แม่หลังจากลงคลิปลูกซองไปเมื่อวานเนี่ยเหมือนคนดูจะติดใจกันครับตามมายันไลฟ์เลยใครที่พลาดไลฟ์เมื่อวานไปเนี่ยหรือไม่ชอบดูคลิปยาวๆเนี่ยวันนี้ผมสรุปมาให้ละสำหรับเหตุการณ์สนุกๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานโดย map ที่ผมเล่นไปเมื่อวานเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสาม map นะครับในคลิปนี้นั่นก็คือพื้นที่ไร่ช่องเขาแล้วก็ปิดท้ายด้วยคลังแสงนะครับแต่พร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมไปเอาข้าวกันมาด้วยนะฮะดูไปกินไปฟินๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันดีกว่าครับและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Arena of Valor Ragnarok Origin รวมไปถึงเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยชำระง่ายได้หลายช่องทางธนาคารรวมไปถึง True Money ด้วยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับแน่นอนครับเอาลูกซองมาตอนแรกเนี่ยจะมาประจำจุดที่คอกม้าฮะกะว่าจะมาดักคนฟินๆผมก็ไม่รู้ว่าผมไปทำบุญอะไรมานะครับรู้สึกหน้าตาดีเอ๊ะดวงดีเหลือเกิน มีปะดูดูดิแป๊บนึง เผื่อได้ซีดงซีดีในแบบหนึ่งครับขอดูแป๊บเช็คเรตติ้งก่อน
ดักในดักอีกที
อืมคนน้อยแทบทุก map อะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเจกันเฉย
เหรอ
<laughs> อย่างมึนอะตอนกูหาหาแทบตายไอ้เหี้ยตานี้เนี่ยเงียบมากๆเลยครับพวกผมขยับจุดไปเรื่อยๆแต่ไม่มีเสียงหือเสียงอือเลยได้ยินล่าสุดก็บ้านขาวสุด map นู่นเลยครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะเดินหาเลยดีกว่ามันไม่มันตอนนี้คือวิ่งวิ่งไม่ถูกครับทุกคนเสียงมันเงียบอะ เอา หน้าตะกิมเหรอตะกิม วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อะไรวะเนาะ ตายเหรอกี่ตัว
เดียวแต่ไม่รู้ในบ้านมีไหมนะ
อุ้ยมันยิงมันยิงไว้ตรงบ้านบ้านขาวแดงอ่ะเต็มเลยอุ้ยศพเต็มเลยฝั่ง
เฮีย
อะไรอ่ะ
เอสโฟ
ใช่เหรอ <laughs> ไหนดูดิ โอ้ยโคตรอิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า
เอ๊ะเดดโฟใช่ ตะคิมว่าคุ้มแล้วใช่ไหมครับแต่พวกผมเนี่ยคุ้มกว่าฮะไม่ต้องออกกระสุนเลยศพที่ตะคิมยิงไว้เนี่ยเขายิงไว้เต็มเลยครับพวกผมเนี่ยไล่เก็บศพกันฟินเลยเฮ้ยนี่ไงศพไอ้บาสไอ้เหี้ยไอ้โฟ
ฟรีของฟรีมั้งอ่ะ
หูยหวานกูละ ขอดูหน่อยละกันอุ้ยอุ้ยเกาะห้าเกาะห้าเกาะห้า
แล้วหน้าจอย ดูชื่อมันดู
อาบีเค
ชื่อมันดูชื่อมัน กุมขมับแล้วเหี้ยโดนลูกซองฆ่าไม่พอ
เออ บัตรลูกบัตรกระสุนอะไรอะตะคิมไอตัวนั้นอะ
เอวัน
เอวันเหรอ
ไม่ได้ลั่นด้วย
ไอ้เนี่ยออกกันเท่าไหร่วะเนี่ยดูดิดูดิออกเท่าไหร่วะ โอ้แปดแสนไอ้เหี้ยออกแปดแสนอะยังไม่ทันทำอะไรเลย หลังจากที่ผมลงคลิปเสร็จไปปั๊บเนี่ยผมก็ขึ้นเลยเลยใช่ไหมฮะอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
อะไรก็ทิ้งลูกซองกันนะต้องจะซื้อใหม่นะ
ลองซื้อใหม่เอาลูกซองใครกวาดไปหมดตลาดเลยวะไอ้เหี้ยพอกูเล่นโอ้โห ไอ้เหี้ยหมดตลาดเลย
เอาดี
เออ
เอาดีดีโคตรเยอะเลยผมก็ซื้อมา
หมดหมดเลยหมดเลยอันเนี้ยหมดเลยหมดจริง ไอ้บ้าจริงดิปอดตัวเนี้ย สวยชิ ไปรอ รอไปรอไปข้างล่างดีปะวะ เมื่อกี้มันเฮ้ยมาอุ้ย อะไรอ่ะ
พี เอ็ก เปล่า
ไม่รู้ว่า
หรือ เอ็ม โฟ วะ
มัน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 มาทางผมมันมาทางผมมันมาทางผม
ไอบีเอ็กหรือเอ็มโฟบีเอ็กโฟไม่รู้อ่ะ มามามาสอง
ตายตายตายอุ้ย เอาตะคิมตกใจหมดโอ้โหไอ้บาสมึงอย่าวิ่งอย่างนั้น
น้องถอย
ไอ้บาสไอ้บาส
ดี โอ้ปืนยิงไม่ออกปืนยิงไม่ออก ถอยเดี๋ยว เอ้ยออกโคตรเต็มว่ะตัวนั้นอ่ะ ดูฝั่งนี้ไหมดูฝั่งนี้ไหมเดี๋ยวผมเข้าเข้าคุกวงในให้
อะไรอ่ะ
เสียเลยไอ้นั่นวิ่งมาตัวเดียว
เอ้ยมันอยู่ข้าง
เฮียข้างบน เอ็ม โฟ พี่
คำ
ยังเจ็บยังเจ็บ
ไปไปไปตะคิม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 เร็วเร็วเร็ว
ตายตรงเซฟตรงเซฟ เซฟจัดตรงเซฟจัดจะตายแล้ว
เอาตายตายตาย มันขึ้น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 ตะคิมมันขึ้น
สวยสวย จะลุมยิงใหญ่เลย
เฮียติด ตะคิมอย่าอย่าวิ่งสวนผมเอามันเอามัน โอ้ยตะคิม มาดิเฮียดิ
มันจะตายแล้วพี่มันจะตายแล้ว
กูชุบตะคิมก่อน
ขวา
มันเจ็บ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 
มันปาระเบิด
อุ้ย ตะคิมต่อยปะ แกแกแกปาเดี๋ยวผมใส่เองแกปาแกปาแกปาเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งใส่เอง
เดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมเปิดให้
เออเออแกปาเลย
ปาใส่กับเพื่อนเพื่อนอีกกู
มันวิ่งข้างหลังเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันไป
แป๊บนึง
ไปไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยนี่เชิงหนาจัดอะตะกี้ โหไอ้นี่เซตห้าอย่างรวยอะ ฟิลิปปินส์อะ แม่ตานี้เนี่ยจบไปแบบคุ้มๆครับตัวเต็มๆทั้งนั้นเลย อุ้ยสี่แสนจุกๆตาเลขออกออกออกเกือบล้านตานี้ออกสี่แสนเย็ดเควันนี้กำไรวะแล้วกำไรจากลูกซองอะไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้แม่ง ไปได้วะทุกคนมันไปได้ครับมันตอนผมมาเล่นนอกรอบเนี่ยเวลาเอาปืนดีๆลงเนี่ยแมปไล่ปิดกั้นไม่รู้เป็นอะไรครับเจอแต่ เอ็ม พี ไฟว์ เกาะสี่เต็มเลยแต่พอเล่นลูกซองเนี่ยทุกคนดูฮะ สองตัว อุ้ยเอ๊ะอะไรอะ เอส โฟร์ เหรอ เอส โฟร์ เหรอ ว้าเว้ย ปืนอะไรอ่ะ เอส โฟร์ เหรอ โอ้ยโอ้ยมันมองทะลุว่ะ บัสเอาดิ โอ้โห
โอ้ยเชี่ยไม่มานั่งย่องเลย
เสียดายว่ะ
เอาเซตเต็มมาไหม
ใช่หรอ
เทอร์มอล
โทโม่ไปแล้วทำไมดีทะลุผม
แม่เอาลูกซองมาเล่นเนี่ยเจอกล้องจับความร้อนเฉยเลยครับงั้นเปลี่ยนมาลงเซตดีๆกันบ้างดีกว่า
อยู่ห้องไหนตะวัด
ไม่รู้ว่ะคนหายไปไหนวะ
ล่าง ด้านล่างใช่ไหม
ไม่เจอ อ๋อมอยู่
ห้องข้าง
โมโบตะวัดเจ็บแล้ว
ไป
สายสอง
เอาเหลืออีกหนึ่งนี่ตะคิมอยู่ไหนวะ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งข้างล่างห้องเหลืองห้องเหลืองห้องเหลือง
เอาไม่เห็น ห้องเหลืองเหรอ
มันวิ่งไปทางห้องเหลืองอะ มันเจ็บ
มองไม่เห็นเลยวะ
ดีจัดมีกูกระโดด
แต่ว่าในห้อง
อ่ะ เอา เฮียผมวิ่งเลยมันไปเฉยเลย โอ้ เอ็ม โฟร์ โอ้ วี เอส อีกอะ วี เอส นี่เดี๋ยวนี้ราคาถูกเนาะ ไม่ค่อยมีคนเล่นกัน
สี่นาที
โซบายบาสอยู่ไหนนี่ โอ้มันมาแล้ว โอ้ตะคิมไอไอไอนั่นนะของหนักเลยว่ะเห็นปะได้ยินเสียงปะที่มันยิงอยู่อะ ไอลูกซองไอ้นั่นนั่นน่ะถ้ามันปล่อยเข้าเข้ามาในนี่นี่เราแย่เลยนะ ผมเห็นมันแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ตายเอตาย
ผมเปิดไว้ก่อน
แม่ตานี้ก็ยังรอดอยู่ครับถือว่ากราฟวันนี้เนี่ยมาได้ดีเลยทีเดียวครับ scope สามจุดห้า ลงพื้นที่ไร่ไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศไปลงช่องเขากันบ้างดีกว่าครับช่วงนี้เนี่ยชุดเต็มจะเยอะเป็นพิเศษเลย
มึงเอาปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไหนวะ แม่งได้ยินพอดี
เอาเนี่ยตายเลย
เฮ้ยไอ้บอดเนี่ยมันมานอนอยู่ตรงซ้าย
โอ้เวียนซ้ายเวียนขวาด้วย
ตอนไหน
ผมจะตายตะกิม
เจ็บนะ
เหี้ยอะไรเนี่ยผมโดนเสียงหลอกเว้ย
เออมันมีเสียงหลอกแป๊บนึงผมเจ็บมากเลย
ปั๊มยาก่อนพี่มอส
มันหนีมันหนีมันหนี กระสุนเหลือเท่าไหร่โอ้โหน้อยกว่าครึ่ง
บังเอา มือพี่ซ้ายมือบังเกอร์ระเบิดล่อ
หัวแค่ตัวเดียว
เอาตะกิมตายเหรอ โอ้
เนาะ ไม่เอาระเบิดล่อมาเยอะจัด
อุ้ย ตะกิมเริ่มได้ปะฝั่งนี้ได้ปะ ตายไม่
ไอ้ตาย
ตายปะวะ เฮ้ยตะกิมอยู่นิ่งๆ
ตายตายเข้าหัวตายพี่
ตาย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 
โอ้โห คนเดียวอ่ะเดี๋ยวจะจับ
ก็มันปาเสียงระเบิดเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่ง
ผมงง
โคตรเหลี่ยมอ่ะที่เนี้ยพี่บอกเลย
จะใช่เหรอพี่
ตาย น่าจะบอดบอส เอ็ม โฟร์ อ่ะ อันเนี้ย
เฮ้ยมีศพอยู่ข้างหน้าด้วยคนตายเหรอ
น่าจะ
เออบอสเอ็มโฟพี่บอสเอ็มโฟ
บอสล่อมันตายหมดแล้วมั้งเนี่ยเหลือฟอร์เมื่อกี้ฟอร์ฝั่งผมอ่ะ
ก็สไนอ่ะ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ตาย
ไม่พี่โดนข้างหลังยิงมาพี่ นะ
แต่คิด แถวหน้าแต่คิมระวัง
ว่าไอ้บนเขาบนเขา
โอ้
โอ้โหมั่วยี่หมายโอ้บอดยิง
ยาหมดดิ
โอ้ลูกปืนหมด
เล่งเลยไม่ทันเลย
มาแล้วพี่สามตัวเลยมั้ง
โอ้โห
รู้ว่าสุดว่าพี่เปิดเลเซอร์ไว้
โอ้ติดแม่งทุกวัน
มันคูใหญ่เลย
โอ้ ฮ่าย
มันมาแล้วพี่ ทางซ้าย ซ้ายมา
พี่เห็นแล้วไม่ไม่
ซ้ายมา
อะ พี่ทางขวาพี่เห็นแล้วเมื่อกี้ ไม่ตายว่ะกระสุนเหลือเท่าไหร่วะน้อยโอ้โหเหลือครึ่งเดียว
มาแล้วซ้าย
พี่หาเลเซอร์ไม่เจอปุ่มเฮียนี่ไงปุ่มเลเซอร์
ตุ้ม
อุ้ย
โดนเลย
โอ้โห เสียวหวยหมายวิ่งแถวเนี้ยจริงโอ้โหนนไงน้องกูตาย
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งมานอนดักตรงนี้อีกแล้วหวยอีกแล้วหวยเอ้ย ผมเลย แม่งมานอนดักอยู่
ตาย
โอ้เข้าหัวอีกแล้วเนี่ยแม่งเป็นเหี้ยอะไรกับหัวผมวะ
รอบที่แปดไอ้บาส
ตายเข้าหัวแปดรอบตาแปดรอบ มันจะมีใครตัวคุณผมไหมเนี่ยแค่จะรู้จริง
ตาย มึงจะสะสมไปชิงถ้วยหรือเปล่าวันเนี้ย <laughs> กูถามจริงเหรอ
หกสองเข้านัดเออ
โอ้คนไทยนี่
สองนัดตายเลย
อุ้ย เอ้ยลูกกระสุนหมด ไม่ตายวะ พี่เล่นสองคนละสามครับสาม <laughs> แต่บาสไม่ตาย ไอ้บาสมันจะเห็นหน้าแบบไวหน่อยครับเห็นหน้าแบบ เห็นแป๊บเดียวแล้วก็แบบหายไปไวๆหน่อย
เกมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอกครับหรือเจ้าบาสด้วยลองได้ก้าวพลาดสักครั้งหนึ่งเลยเนี่ยไอ้ตาต่อต่อไปเนี่ยมันจะตามมารัวๆเลยและช็อตตายแต่ละทีเนี่ยโคตรอเนจอนาถ
ผมเลย โอ้โห
ผม เดิมเลยที่ผม mark ไว้
ได้เจอ
อยู่นู้นไหมเขายิงผม
โอ้สามตัวเลยนี่
สองตัว สี่ตัว
โอ้เล่นยากแล้วโดนดักไอ้บาสฝั่งข้างล่างอ่ะบาสไปไหนอ่ะ
โค้ชไปไหนเดี๋ยว
โอ้ไม่ทัน หลายตัวจัด สวย
ซ้ายสองตัวเดียว
ใช่ใช่หมวกเอเลี่ยน โดนผมไปเจ็บจัด
เอ้าโอ้โหเหี้ยเอ้ยผมตาย
โอ้เกือบว่างเปล่าอีก โอ้โหลูกปืนหมด ดีดนะครับดีดกว่าฮิตโฟอ่ะ
ร้องไปดิโง่
โง่พ่อไงสัตว์
แม้ถึงผมจะอ่อนโยนกับเด็กและสตรีเนี่ยแต่ถ้าใครมาปากดีเนี่ยกูก็ไม่ยอมเหมือนกันนะไอ้สัตว์อย่าเปรี้ยว
ไม่เชื่อถามผมสมัยเด็กๆดูครับ พออะไรผมตีหมดนะครับ
หนึ่งพัน
คลังแสงหน่อยครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะดีใจครับเจอ donate อย่างนี้หลังๆนี่เริ่มแหยงแล้วฮะตังผมติดลบแต่ละวันเนี่ยไม่ใช่เพราะเล่นเองนะฮะเพราะ challenge คนดูนี่แหละ donate มาแต่ละทีเนี่ยขอแต่ให้ผมเล่นอะไรแปลกๆไหนๆก็ขอมาแล้วฮะจัดไปให้เสียลงคลังแสงกันต่อดีกว่าส่วนใครที่กำลังรอเทคนิคดีๆในการเล่นคลังแสงจากช่องของผมเนี่ยต้องขอบอกไว้เลยฮะไปจุดธูปมาสามดอกสวดมนต์แล้วก็อธิษฐานซะเพราะคุณจะไม่ได้ จากการดูคลิปนี้เลย
อันนี้คนหรือบอทเหรอไอ้คนมันวิ่งเข้ามานั่นน่ะ ใช่ปะ สองตัว ข้างล่าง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  โอ้โหพี่ไปยิงบอทเฉยเลย
ผมเสียเงินสองร้อยกว่าบาทสุ่มกล่องมีดได้ของครบยกเว้นหมวกที่ไม่ได้แต่ดีที่ไม่ได้เพราะไม่ชอบ
แม่นจัด
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาหมดเลย ตาย
เมื่อกี้เมื่อกี้บอมปลาใส่ใส่จาน
เว้ยโอ้โหบอท
ปิดปั๊มก่อนก็ได้ ไม่รู้อะค่อยมาปิดตาแตก
เอาเอาเอาปั๊มเหรอไปดีงั้นอะ บาสแม่งหวั่นที่หมายเลย บาสเล่นโคตรหวั่นนะเดี๋ยวนะ
ยาหมด
เมื่อก่อนมึงไม่เคยหวั่นไม่ใช่เหรอบาส บนหัวผมเลยบนหัวผมเลยมีระเบิดปะล่ะ
จะไหวอยู่นะพี่เราอะ
ระเบิดอะ สองตัวเลยนะ
เอ้า หวั่นปะล่ะแล้วหวั่นไหม ถึงแล้วพี่ชาย
มีระเบิดปะ ไม่ได้อีกวะ
มันปืน
ตาย
ทางเข้ามากลางยิง
อ่ะมาแล้วเหรอ
มากลางพี่
ปาตะคิม เอ้ยไม่ใช่ตะคิมตายห่าเลยนี่หว่าตะหนุ่ม
เป็นที่จะ
ผมยังปิงเลย
ตายตายตายตกใจเลยเอ้ย
ตัวว่าพี่เมื่อกี้มีตัว
นี่เสียงแก
เอาผมไปฟาร์มหน่อยไอดีลูกค้าขาดสองล้านเพิ่งตื่น
ตายตายตาย
มันแววไอ้เนี่ยมันแตก
อ๋อตรงไอ้ตรงพยาบาลตรงเต็นท์พยาบาล
อ๋อนี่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 มาแล้ว ระวังนะ เอ็ม พี ไฟ ข้างบน
เต็นท์พยาบาล
ไอ้ที่น็อกผม ยิงแค่
บาชุบชุบตากิมเอ้ยชุบตา
มันเจ็บแล้วโดนต้องเข้าไป
ไปเอ้ยชุบตาหนุ่ม แป๊บนึงพี่เจ็บจัดมึงชุบดิ
ไปแล้ว ตาย
เอาตัวเดียวนี่ ตัวเดียวหมดแล้วครับ น่าจะเคลียร์แล้ว
ที่เหลือแล้วเคลียร์จบ
อะไรอ่ะ ตาหนุ่มตายเหรอ
ตาย โอ้ ตายแล้วเกาะผมแตก
ตรงไหนตาหนุ่ม
ตรงเนี้ยตรงเนี่ยมันตอนแรกมันยิงตรงเนี้ย
ตาย
เนี่ยไอ้เนี่ยตัวเนี้ย
หมดแล้วเคลียร์แล้วจริงๆอะไรแล้ว
แล้วศพบานเลยอ่ะเราเก็บศพแล้วก็ออกเลยก็ได้ตอนเนี้ยหรือว่าเราจะไปเปิดอันนี้ก่อน
เชบู เคลียร์ศพเพื่อนก่อนดิ โอ้โห ศพใครเนี่ยศพตาหนุ่มโอ้ไม่ใช่ศพตาหนุ่มด้วยเฮ้ยกูยิงไว้นี่หว่า โอ้ยิงเยอะเกินจนลืมครับตอนนี้ผมยิงไปกี่ตัววะโคตรเยอะเลย
พี่เป็นมาแทบหมดอ่ะ
ระหว่างที่ผมกำลังวุ่นวายกับการเคลียร์ศพที่ผมยิงไว้เนี่ยบาสมันอยากได้สิงโตครับก็เลยเข้าไปบุกในบังเกอร์คนเดียวผมเนี่ยใจคอไม่ดีละกลัวให้บอทข้างในเนี่ยมันจะไม่ไหวกับน้องผมครับวันนี้เนี่ยมันยิ่ง top form อยู่ด้วย
ไอ้เหี้ยบอลลูกซอง
เอาไอ้บาสโอ้โหกูว่าแล้ว ไอ้เชี่ยนี่มันเอาจนได้เลยอ่ะ มันอยู่ไหน ว้า ลองของสิงโตไหมล่ะ
พี่ก็ไปโทษไทก้านู่นมันโกงเกิน
มึงหา มึงหาเจอไหม มึงหาเจอไหมสิงโตอ่ะ
นู่น โกงเกิน
น้องบอกหาสิงโตครับสิงโต ตัวโตๆเลยอ่ะสิงโตตัวโตๆ เออเอาพาร์ทก่อนก็ได้ครับระยะยาว ยิงไปเจ็ดตัวออกห้าแสน